วันนี้ก็จะมารีวิว Minimate นะครับผม เป็น Venom Through the Ages นะครับผม ซึ่งเป็น Minimates เซต2นะครับผมที่เก็บมานะฮะ ก็ ประวัติของตัวนี้คือมันมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมก็จะมี Venom Unleashed Venom Phantom Sun Venom Andy Box แล้วก็ Venom Ann นะครับผม ซึ่งก็เป็นเมียของ Andy Box นั่นแหละ มาดูที่กล่องกันเลยนะครับผมซึ่งโอเคสวยงามเป็น Minimate ที่อยากจะบอกว่าชอบที่สุด นะครับผม ผมชอบ Minimate อยู่แล้ว นะแต่ละตัวโอเคสวยงามมากข้างหลังก็ดี ดีไปทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็เป็นของ Diamond Select นะครับผม นี่ ไม่ใช่สิ ตัวนี้มัน ไม่ใช่ มันไม่ได้บอกไหนวะ ที่นี่ผมบอกว่าเป็นของค่าย Diamond Select นะครับผม ไปกระกล่อง โยนทิ้งโคตรทุเรศเลย นะฮะก็มาดูกันที่ Minimate กันดีกว่า คือต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องนี่มันสูงเกินนะครับผมก็เลยต้องโค้งถ่ายอย่างนี้หน่อยนะครับผมก็ต้องขอโทษทางบ้านด้วยนะฮะวันนี้ก็ไม่ค่อยสุภาพนะโยนกล่องโยนอะไรทิ้งเลียราดหมดเลย นะฮะ ก็ มีทั้งหมด4ตัวนะครับผมซึ่งประวัติแต่ละตัวนี่จะบอกแบบด้วยความเร็วสูง แบบความเร็วสูงนะ อันนี้ก็ อันนี้ Venom เอนดี้บ็อก อันนี้เอนดี้บ็อกก็ ทำเป็นนักข่าวถ่ายรูปประมาณนี้ส่งหนังสือพิมพ์แล้ว มีวันหนึ่งถ่ายรูปคนร้ายไปส่งแล้วดันถ่ายผิดตัวซึ่งสไปเดอร์แมนจับตัวจริงได้ส่วนเขาถ่ายตัวปลอมไป เขาก็เลยเครียดสไปเดอร์แมน แล้วก็จะแก้แค้นอะไรประมาณนี้แล้ว Venom ก็คือ symbiote มันออกมาจากสไปเดอร์แมนแล้วมันเห็นไอ้นี่มันแค้นอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยมาโฮปด้วยกันซึ่งโดยที่จริงแล้วไอ้นี่แบบผิดเลยนะคือเขาจับคนจริงได้แต่มันดันไปเครียดเขามันบ้าเปล่าวะ <laughs> นะครับผมก็ช่างมัน ไม่เป็นไรช่างมันก็ มันก็กลายเป็นตัวโกงจนถึงปัจจุบันนี้ที่เราได้เห็นกันคู่กำเนิด Venom หน้าตาแบบนี้ที่เราได้เห็น นะฮะ โอเคต่อมาก็ Unleash ก็คือเป็นแบบบ้าคลั่งนะครับผมเป็นแบบบ้าคลั่งเป็นตอนที่เวลาเขาโกรธโมโหหรือว่าบ้าบออะไรอย่างนี้ก็จะกลายเป็นแบบตัวใหญ่กลายเป็นแบบใหญ่อะไรจะตัวใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย มีพละกำลังสูงกว่าเดิมคือไม่หอมไม่ผอมแห้งแบบตัวนี้นะฮะ ต่อมา Venom แอนไม่รู้ จบ ง่ายมากแฟลชทอมสัน ก็เป็นเพื่อนสไปดี้ที่เราเคยเห็นที่ในหนังที่ตัด skinhead นะครับผมไอ้นั่นแหละ แล้วก็ ไปจับไม้ดำไม้แดงแล้วเป็นทหาร ผมก็พูดไปมั่วแหละ คือไปเป็นทหารนะครับผมแล้วก็ไปเกิดสงครามรบมาแล้วขาขาดสองข้าง แล้วก็ไปเข้าโครงการที่เป็น ได้ symbiote มาจาก แมกาแกนนะครับผมไอ Venom ไอที่เป็นเกาะกับสกอร์เปียนอ่ะแล้วก็ ที่ว่ามันเป็นโครงการนะครับผมเขาก็เลย ยอมเข้าโครงการนั้น แล้วก็ ไป รวมร่างกันกับ symbiote ตัวนั้น แล้วก็เกิดเป็นเขาขึ้นมานะครับผมก็กลายเป็น Venom แฟลชทอมสันก็เป็นชุดนี้เลย นะครับผม โอเค จบประวัติ จริงๆ Minimates นะไม่อยากบอกประวัติอะไรหรอกแต่ว่า ก็ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าแต่ละตัวนี้ไม่เคยรีวิวมาเลยนะครับผมไม่เคยรีวิว อย่างอื่นมาก่อน ก็เลยต้องบอกแบบรวดเร็วทันใจไวๆให้โชค นะครับผม โอเคฮะก็ มากับ accessory ที่มีอยู่ในถุง ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู แต่มาดู figure ก่อน มาดู Minimates Articulation แต่ละตัวก็คือ Minimates นะครับผม แต่ละตัวก็หัวหมุนได้ 360 แขนขึ้นลงได้ 360 แต่มันจะ limit articulation เพราะตัวนี้ มันมีตรงเกาะไหล่เนี่ย มันก็เลย limit หน่อย แล้วก็ขา เข้าขึ้นได้ แล้วก็ไปด้านหลังได้ แค่นี้นะครับผม หัวเข่าพับได้ ขาเท้าหมุนได้ 360 องศานะครับผม แขนก็อย่างที่บอกศอก พับ ขึ้นได้ไปข้างหลังไม่ได้นะครับผม แล้วก็มือหมุนได้ 360 แล้วแต่บางตัวเขาจะทำออกมานะครับผม แต่ก็ทำได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ Minimates สามารถดึงแขนดึงขาอะไรไปรวมกันได้หมดทุกตัวคือแบบ mix กันได้หมด นะผมก็นี่ดึงให้ดู ตัวนี้มันก็มีมันทำเป็นเกาะมาไง ซึ่งที่จริงผมว่าผมอยากให้เขา paint ลายข้างในด้วยนะ แต่ว่าเขาไม่ทำมา ก็คือก็ต้องใส่อย่างนี้ตลอดเวลา ก็ไม่เป็นไรนะครับผม รีวิวนี้จะเร็วหน่อยนะฮะ โอเค ก็ทุกตัวก็ทำได้หมด มาดูตัวนี้กัน ซึ่งโหสุดยอด อุ้ย ขาหลุด เดี๋ยวจะเริ่มไล่ไปทีละตัวละเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ก่อนก็ได้ โดยที่จริงน่าจะเริ่มตั้งแต่ตัวนั้นนะ ขอโทษครับ ฮะ ก็ ตัวนี้ก็ articulation ก็ปกติอย่างที่รีวิวไปให้ดูนะครับผม limit ก็มันจะมี เป็น เขาเรียกอะไรอะ เวลาเห็น Venom ไหมมันจะเป็นใหญ่ๆขึ้นมานะก็ตรงนี้แหละแต่ว่าตรงนี้เขาขึ้นที่คอนะครับผมแล้วก็ทำออกมาได้สวยดี Minimates ผมชอบมากแล้วก็ตรงนี้เขาจะทำเป็นหน้าอกของผู้หญิงนะ คือจะบ่งบอกได้ว่าตัวนี้เป็นของเป็นแอนนะครับผมซึ่งจะไม่ใช่ตัวแอนดี้บ็อก นะครับผม ก็สวยดีออกมาก็เล่นสนุกมากตอนนี้ผมเล่นนะฮะก็ accessory เดี๋ยวผมแกะก่อน ก็ของ แอนมัน เป็น หน้านี้มาให้ นะครับผม ไม่โฟกัสว่ะ อ้าวชิบหายแล้ว ท่านผู้ชมครับ กล้องไม่โฟกัสนะฮะกล้องไม่โฟกัสแล้วครับชิบหายนะฮะ มาโฟกัสแล้ว ก็ เป็นหน้าอย่างนี้เลยซึ่งสวยงามมากเก็บรายละเอียดได้ดี นะครับผมเขาก็ทำได้ดีซึ่ง Minimates ผมชอบแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันดึงผมมันน่าจะดึงออกได้แหละดูมันมีจอยอยู่ แต่ดึงไม่ออกสักทีนึงพยายามจะดึงอยู่ก็ดึงไม่ออกตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยนะดึงไม่ออกทีนึง ก็ว่าจะหาไม้เย่ๆเข้าไปอยู่แล้วก็ให้มันเด้งออกมา ก็ แต่ว่ากลัวมันพังเนี่ยไงก็เลยยังไม่อยากทำแต่ก็เปลี่ยนได้แหละความคิดผมเนาะเพราะว่านี้มันก็เป็นเพกเป็นรูให้เสียบอยู่นะฮะ ก็คือเปลี่ยนได้แหละ นะครับถ้าใครซื้อมาก็ลองเอาไปเปลี่ยนดูมาลองอะไรแย่ก่อนแล้วก็เปลี่ยนก็น่าจะได้ นะครับผมก็ เปลี่ยนกับตัวนี้ นะครับ โอเคขาหลุดอีกแล้วซึ่ง Minimates อ่ะผมอยากจะถามผู้ชมทางบ้านอยู่ อยากถาม show off เลยนะครับผมก็ขอให้ show off ดูด้วยคืออยากจะถามคุณว่าผมควรจะติดกาวตาช้างติดกาวกับขามันไหมเพราะว่าขามันหลวมมากแล้วผมเป็นคนที่ ขาผมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมันอยู่แล้วและอย่าง Minimates ใครจะไปวิ่งท่านี้ครับผมถาม ใครจะไปวิ่งกลับหลัง ไม่มีนะฮะเขาก็จะวิ่งอย่างนี้ ซึ่งความคิดผมคิดว่าจะติดกาวแต่ว่าผมจะถาม เขาหน่อยเพราะว่าเขาเล่น Minimates เยอะเหมือนกันนะครับผมเขาเล่นมี Minimates เยอะแล้วก็ พี่เวนทัสนะ ก็ถ้าดูก็อยาก ถามเหมือนกันว่าเนี่ย มันควรจะติดกาวดีไหมเพราะว่า ก็ fix แค่อย่างนี้อยู่แล้วตรงขาเนี่ยตรงเท้าเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมัน ผมก็จะถามอยู่นะครับก็ถ้าดูก็ช่วยตอบผมหน่อยนะว่าควรสมควรที่จะติดไหมอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับก็ นี่เรียบร้อย ต่อมาก็ Andy Block วันนี้ก็ที่ ก็มี accessory มีมาให้2อย่างเฮ้ย อย่างเดียวดิ อย่างเดียว2อย่างวะ อย่างเดียวมั้ง เป็น ผมก็ไม่รู้เนาะลืมเป็นหัว ของเขานะครับผมซึ่งน่าจะถอดได้เช่นกันเหมือนของแอน แต่ผมก็ยังจะถอดไม่ได้สักทีหนึ่งซึ่งอีกนิดเดียวมันจะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวได้แล้ว โอเคสรุปของแอนก็ถอดได้เช่นกันแต่ว่ามันถอดยากหน่อยก็ถอดแล้วนะครับนี่ รายละเอียดดีสวยงามมากซึ่งผมชอบ Minimate เล่นดีกว่าเลโก้เยอะความคิดผมใครที่เล่นเลโก้อยู่ก็ลองมาเล่น Minimate ดูนะครับแต่ว่าเลโก้มัน ราคามันจะถูกกว่าไงแต่ Minimate มันจะแพงกว่าแต่ว่า articulation รายละเอียด accessory มันมีเยอะกว่าอะไรดีกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็นี่เปลี่ยนหัวได้ ติด โอเค ซึ่ง ก็ หัวใหญ่ตัวเล็ก น่าเกลียดไงครับ ช่างมันครับไม่เป็นไร ตั้งอยู่ไหมเนี่ยตั้งอยู่แล้วต่อมาก็ Venom Unleashed ซึ่ง แขนเนี่ย ถอดได้นะครับผมแขนเนี่ยถอดได้ก็ดึงออกมาเลยนะฮะไม่มีอะไรก็แล้วอีกอย่างหนึ่งตรงแขนไอ้ตรงไหล่นี่ก็ดึงออกได้นะเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูดึงแขนออกมานี่ก็คุณก็ดึงออกมาอีกดึงลงมาจากข้างล่าง นะครับผม กล้องมันก็ไม่โฟกัสแล้วมันเป็นบ้าอะไรเนี่ย เจริญแล้ว ช่างมันเถอะท่านผู้ชม ก็ ดึงออกมาได้อย่างนี้เลยนะครับผม ดึงออกมาแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรก็เวลานั้นก็ใส่คืนได้พูดถึงถ้าอยากให้เป็นแขนแห้งๆแบบพวกเนี้ยคือดึงออกมานะครับผมแต่ว่า ก็ ผมว่าผู้ชมทางบ้านคงไม่ทำกันหรอกมันน่าเกลียดเกินก็ใส่เข้าคืน นะครับผม เป็นแบบนี้ นะครับผมแล้วก็เอาแขนใส่เข้าไป ก็ไม่มีอะไรส่วน accessory ของตัว Venom Unleashed นะครับผมคือดึงหัวออก มีหน้า Indie Box ให้แล้วก็ มี accessory มาตัวนี้พิเศษสุดครับมีให้มา3อย่าง ก็มีตอนหน้านี้ มือแล้วก็ทรงผมก็จะมาเปลี่ยนให้ดูคือถ้าดึงตัวนี้ออกก็เอาผมนี้มาใส่ นี่ฮะก็จะเป็นหน้าเขาแต่หน้าเขาจะเป็นแบบบ้าข้างหน่อยบ้าๆบอๆซึ่งเปรียบเทียบกับหน้านี้ อันนี้แบบเก๊กหล่ออันนี้แบบหื่นกรามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบไป เที่ยวกับพี่ไม่น้องอันนี้แบบกูจะปั้มมืออะไรประมาณเนี้ยก็ประมาณนั้นเลย นะครับผมก็แขนนี้ดึงออกได้ที่ accessory นี้นะครับผมซึ่งที่บอกว่ามีมือมาให้เปลี่ยน นะฮะ ก็ เปลี่ยนได้ นะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลย นะฮะนี่ ก็จะเหมือนกันกับแขนข้างนี้ นะครับผมนี่ก็เหมือนกันแล้วโอเคนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือถอดผมออกแล้วก็ใส่หัวที่บอกนี้ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผมเป็นแบบเป็นกึ่ง ตอนที่เขากำลังจะโดน symbiote แบบโดน Venom เอาเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเหลือผม เหลือให้เห็นหูหน่อยแล้วก็มีหน้าของ Venom นะครับผม ซึ่งโอเคดีมาก ข้างหลังก็มีลายเขาอยู่นะแต่ข้างในนี้ไม่มีอะไรมีแค่ตรงช่วงเอวนะครับผม ก็ลืมบอกไอ้ Minimates นี่มันหมุนได้นะ360องศาตัวเขาเนี่ยแต่ว่ามันก็จะ limit บ้างเพราะว่ามันเป็นเกาะเขาทำเป็นแบบเหมือนเป็นเกาะมาให้ใส่มันก็เลยจะยากหน่อย นะครับโอเคของตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ก็หมดแล้ว นะฮะ อุ้ยล้ม ต่อมาก็ตัวที่ผมชอบสุดในแพ็คนี้ ก็เป็น Venom แฟลชทอมสันนะครับผมก็ ตัวนี้ขาหลุดง่ายเหมือนกันซึ่งอยากจะถามว่าควรติดกาวตาช้างไหม นะฮะก็ช่วยตอบกันด้วยใครที่ดูไม่จำเป็นจะต้องเป็นทั้ง3ท่านทั้ง2ท่านที่เอ่ยชื่อไปนะครับคนอื่นก็ถ้าดูก็ช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยว่าควรจะติดดีหรือเปล่า ตัวนี้ก็ขยับได้เหมือนกันหมด ผมเอาขาออกเลยดีกว่าหลุดง่ายเหลือเกินหมั่นไส้ accessory มีมาให้3อย่าง นะครับผมซึ่งผมติดกับตัวมันอยู่1ก็คือทรงผมของเขา เพราะว่ามันจะมีหน้าให้เปลี่ยนนะมีทรงผมให้นะครับผม มีปืน น่าจะเป็นM4 หรือเปล่าเนี่ย ไม่โฟกัสเลยเว้ย โฟกัสละ น่าจะเป็น M4 ซึ่งสวยดีมีติดไรเฟิลด้วย โอ้สุดยอดโอ้มันเป็นกล้องอะแต่ว่ามันเป็นกล้องแบบซูมได้ดีอะตัวเนี้ยเพราะว่าผมเล่นเกม Call of Duty Battlefield บ่อย มันเลถึงเกมอีกแล้วแล้วก็มี pistol ปืนสั้นของเรานะครับผม ก็โอเคทำรายละเอียดเขาก็เก็บดีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่เก็บเลย รายละเอียดก็ดีโอเค accessory ก็มี3อย่างนี้ก็ ตัวนี้ มาดูลายสวยมาก ทำหุ่นออกมาได้ดี เก็บรายละเอียดได้ดีมากถึงเข็มขัดทั้งกระเป๋าที่ใส่ปืนข้างหลังลายถุงมือ ทุกอย่างเก็บรายละเอียดได้ดีหมดขาก็เช่นเดียวกันก็มา ถอดหัวนี่ผมว่าหน้ามันหล่อมากอ่ะคือแบบ ผมชอบดีนะหน้ามันดูแบบ น่าสะสมมากแล้วมันหน้ามันหล่อผมเลยชอบ ก็ไม่รู้ว่าแต่ละตัวนี้ repaint มาจากใครบ้างอะไรยังไงไม่รู้นะฮะผมก็ แต่ก็โอเคก็สวยดี มา accessory ตรงผม ก็ใส่นี่ฮะคือ มันหล่ออ่ะผมว่าคือมันเป็น action figure ที่มองไปแล้วมันหล่ออ่ะ ก็เนาะเข้ากันกับตัวเขาเลย นะครับผมตรงนี้ ผมว่าจะเปลี่ยนเวลาตั้งโชว์ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นหัวนี้ด้วยซ้ำแต่บางคนเขามาถามแล้วเพื่อนผมเขาไม่รู้ไงอะไรเงี้ยผมก็จะบอกเขาอยู่ เนี่ยฮะ ก็มีปืนก็ เหน็บใส่เข้าไป อย่างนี้เลยแล้วก็ pistol ก็ใส่ได้ก็ยิงได้นะครับผมใส่ยิงได้ นี่นะฮะโอเคขาที่หลุดไปเอามาต่อแล้ว ก็ pistol ก็ใส่ในนี้ได้เหมือนตอนแรกที่ผมดึงออกมาให้ดูนะฮะ ก็โอเค figure หลุดอีกแล้ว โอ้ย จะบ้าตาย โอเคนะครับ ก็ หมดไปแล้วการรีวิว Minimates ครั้งนี้ก็ อาจจะพูดไม่ค่อยดีไม่อะไรเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เพิ่งรีวิวครั้งแรกอาจจะไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรอันนี้ถ่ายแบบสดๆเลยเพราะว่าต้องรีบรีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูเพราะว่าเดี๋ยวจะไป ต่างจังหวัด นะครับผมซึ่งก็ยังไม่ค่อยอาจจะยังไม่ค่อยได้รีวิวนะครับผมก็มารีวิวอีกทีนึงก็คงน่าจะวันจันทร์มั้งผมจะลงวันต่อวันเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะปิดเรียนเดี๋ยวจะเปิดเรียนเดี๋ยวจะอะไรเดี๋ยวจะไม่มี เวลามาให้รีวิวให้ชมกันนะครับผมก็โอเค กองไว้ นะฮะก็สำหรับคะแนนนะครับผมเต็ม10 Minimates ผมให้10เลย เอ้ย ขอโทษทีพูดผิด ให้ ก็ให้10ไปแหละเราจะเอ้ยไม่ใช่สิให้ 9.5 เพราะว่า เขาไม่ได้ให้ stand ใส มาซึ่ง Minimates จริงๆเขาจะให้ stand ใสมานะกับกล่องอะไรเนี่ยแต่นี้ ไม่มีเลย ไม่มี stand ใสให้นะครับผมซึ่งอยากได้แต่ก็ไม่ได้ซึ่งเห็น คุณ Show off บอกว่า stand สายนี้ได้จนเบื่อแล้วจะโยนทิ้งก็อย่าโยนนะครับผมก็ถ้าคิดที่จะบริจาคก็ให้ผมก็ได้นะผมอยากได้ stand ใส นะครับผม ก็แต่ก็ให้ 9.5 เพราะว่าตัดไป 0.5 เพราะไม่มี stand ใสแล้วก็ น่าจะใส่ใจที่ผมว่ามันมากับล็อกมากกว่าคือขาไอ้ล็อกเนี่ยเขาทำมาไม่ค่อยดีไงแต่ตัวของคนอื่นเขาอาจจะทำมาดีก็ได้ นะครับผม ซึ่ง ที่ตัดไป 0.5 เพราะว่าไม่มี stand สายให้2น่าจะ paint หน้าอกข้างในเป็นลายแบบนี้ด้วย นะครับผมเนี่ยลายแบบเหมือนของแอนเนี่ยคือน่าจะ paint ข้างในแบบนี้ด้วยแต่เขาก็ไม่ทำ นะฮะ ก็โอเคที่ตัดไปพอนี้ก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับผมก็ ใคร อันนี้ Minimates ได้มาจาก Taketoys นะครับผมเพจ Taketoys ก็ผมก็ ทำโฆษณาให้เขานะครับผมพูดถึงเรื่องโฆษณา มีคนมา เฟซเล่นเฟซแชทคุยกับผมนะครับผมบอกว่าโฆษณาเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์หรือให้อะไรยังไงหรือเปล่าบอกว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับผมทำให้ด้วยความรักผมรักทุกคนที่เล่น Marvel DC DX หุ่นยนต์นะครับผมทำด้วยใจรัก เงินทุกอย่างค่าโฆษณาค่าอะไรนี่ผมทำเองผมจ้างเขาช่วยกันทำอะไรเนี่ยผมใช้เงินตัวเองหมดนะฮะเพราะว่าผมรักในพี่เขาเพราะว่าผมก็อยากให้เขามีรายได้ในการขายของนะครับผมซึ่งก็ค่าตอบแทนผมก็ไม่ได้ฮะผมก็ไม่ได้อะไรซึ่งแล้วแต่นะครับเขาอยากให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าเพราะผมรักเขา ทำด้วยใจรักนะครับผมก็ เรื่องติดต่อโฆษณา มีคนเขาขอมาให้ทำโฆษณาให้หน่อยซึ่ง โฆษณาให้ผมทำให้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าจะให้ผม ทำในช่วงที่เวลาผมรีวิววิดีโอรีวิว figure แล้ว ให้เข้ามาในส่วนหนึ่งของการรีวิวเหมือนของ Taketoys ก็ได้นะครับผมซึ่งถ้าผมทำผมจะทำแบบนั้นหรือว่าจะเอาเป็นแค่วิดีโอแล้วก็ผมก็จะอัพลงให้ ก็ไปโหลด ก็โหลดกันแล้วก็เอาไปลงหน้าเพจอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับผมซึ่งก็แต่ว่าก็จะทำให้อยู่ดีนะครับผม ก็ลองติดต่อมานะครับใครจะจ้างก็ได้หรือว่าใครจะแบบว่าให้ทำฟรีก็ได้นะครับผมแต่ถ้าทำฟรีนี่ส่วนใหญ่ผมความคิดผมนะผมว่าจะจัดใส่เข้าไปในเวลาผมรีวิวก็ใครเข้ามาดูรีวิวก็จะได้ดูโฆษณาไปด้วย นะครับผมโอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ใครชอบก็กดไลค์นะครับใครชอบมากๆก็กด sub นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มากแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครคอมเมนต์เลย นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรยอดวิวตอนนี้ก็ ลงไปแล้ว4คลิปก็ยอดวิวก็ รวมกันนะ ก็เกิน100ก็รู้สึกดีใจมากซึ่งไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้อะไรแบบนี้ก็ กลุ่มก็อย่าลืมมาติดตามมาโพสต์มาคุยมาขายของมาอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับผมครับสำหรับวันนี้ซีเกม Yesterday คำคมครับ